ปริมาณสุทธิตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 16 ตันกว่าหมดอาหารไป 20 ตันกา 14 ลูกยิงพื้นน้ำประมาณ 6 ไร่ แต่ผมกึ่งพัฒนาก็คือว่าผมจะต่อท่อยิงขึ้นปลายวัง เวลาให้อาหารเสร็จปลาจะขี้ออกมา แล้วใบตีก็จะตี ขี้ปลาไปรวมอยู่จุดเดียว แล้วก็ชักขี้ปลาออก คลองเลย สัญญาครับ ครับผมพื้นน้ำ6 ไร่ครับ 35,000 การเลี้ยงก็ตอนแรกก็ดูแลคุณภาพน้ำ นะปรับคุณภาพน้ำค่า pH ให้ได้ระดับน้ำคลองที่จะสูบเข้าระดับ ค่า pH น้ำในบ่อต้องปรับให้เข้ากันทุกวัน ไอ้นี่เป็นกึ่งพัฒนาคือมันยังไม่เต็มระบบ การสูบน้ำออกเนี่ยมันอยู่ว่าค่า pH ในบ่อปกติไหมถ้าไม่ปกติแล้วก็ต้องถ่ายน้ำออก ข้อเสียก็มีช่วงหน้าร้อนคือเพราะปีที่ผ่านมานี่คือว่าลูกปลามาช้ามันไม่ตรงล็อกว่าถึงจะขึ้นปีใหม่พอดี ปีนี้มันจะเสียหายก็คือเมษาพฤษภาร้อนจัดจะเสียหายทุกบ่อปีนี้จะเสียหายทุกบ่อเป็นอย่างนี้ทุกปี แต่เราก็ต้องปรับตัวเองว่าต้องพัฒนาตัวเองขึ้นว่าค่า pH ค่าน้ำต้องให้ได้ต้องให้อยู่ให้ได้ใบตีอย่าขาด ช่วง6 โมงเย็นประมาณทุ่มเป็นช่วงอันตรายที่สุดอากาศปิด ปลาจะลอยหัว ใบตีเราก็ต้องดูว่าใบตีพอไหมถ้าไม่พอเราก็ต้องเร่งเครื่องสปีดไปแล้วอีกช่วงหนึ่งที่อันตรายคือประมาณตี 4ตี 5ช่วงที่ปลาจะน็อกหรือเรียกว่า น้ำ drop ถ้าน้ำ drop นี่ถ้าคนไม่เป็นคือปลาตายหมดบ่อ เพราะออกซิเจนไม่พอและกรดแก๊สข้างล่างจะขึ้นมาเราต้องเดินดูแล้วก็ ถ้ามันมีอาการถ้าเราตีแล้วใบตีไม่พอปลายังลอยหัวอยู่เราก็ต้องใช้เครื่องช่วยมอเตอร์มันคงที่เราต้องใช้เครื่องช่วยแล้วก็เร่งเครื่องให้แรงขึ้นให้ปลามันจมแล้วก็จะไม่เสียหายอย่างนี้ก็เหมือนกันปลาหนาแน่นเราก็ตีใบตีตลอด 24 ชั่วโมงจากปลา 8 ขีดหรือ 9 ขีดหรือ 1 โลเนี่ยใบตีเราจะหยุดไม่ได้เลยตลอด 24 จะหยุดได้เฉพาะกลางวันสลับกันหยุด ใบละ 1 ชั่วโมงค่าไฟก็ 10,000 กว่าบาท ปริมาณสุทธิตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 16 ตันกว่าเราต้องตากบ่อให้แห้งครับถ้าเดือนหนึ่งไม่แห้งทำตรงหน้าฝนฝนตกบ่อยๆเราก็ยังไม่ปล่อยมันต้องให้ดินนี่แข็งเป๊ก แล้วก็เอาปูนขาวลง แล้วก็น้ำเข้าแล้วก็ปรับค่า pH น้ำหมดอาหารไป 20 ตันกา 14 ลูกอันนี้เลี้ยงปีครับพื้นที่เราน้อย เรามันเร่งไม่ได้ไม่เหมือนพื้นที่กว้าง เราก็ต้องยืดเวลาออกไปเพราะกันความเสียหาย ครับสวัสดีครับ